สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 25 สิงหาคม 2567 นะคะ วันนี้มันจะไปกรุงเทพ ไปสมบัติรถสมบัติทัวร์ออก 11:30 น เดี๋ยวจะออกจากบ้าน 9 โมงพ่อจ๋าช่วยอย่างนี้เลยเอ๊ ไปแป๊บเดียวนะกับ 28 จ้าไป 25 กับ 28 ไป 3 วัน ไปธุระเดี๋ยวจะรีบกลับมานะ
อืม อืม
อาจารย์ จุ๊บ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 
อื
คิดถึงนะ
ม อืม
ไม่ต้องมาห่วงนะ เดี๋ยวไปถ่ายแม่แป๊บนึงแฮะ ไปกรุงเทพ พี่หนุ่ยไปส่งขึ้นรถตู้ <laughs> พี่หนุ่ยไปส่งขึ้นรถตู้ แม่จ๋า จะไปกรุงเทพนะ เดี๋ยวไปแม่ฟังอะไรอ่ะ <laughs> แม่ฟังอะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวจะไปกรุงเทพนะแม่ฟังอะไร เดี๋ยวจะไปกรุงเทพนะจ๊ะ
แม่หาแว่นตาไม่เจอ
ไปกรุงเทพนะไป3 วันไป25กับ ชูจังนี่นะไป25กับ28นะจ๊ะเดี๋ยวรีบไกลรีบกลับ จุ๊บจุ๊บ
หาแว่นตา แว่นตาอยู่ในห้อง
จ้ะ
มองไม่เห็นเลย มีตัวหนังสือนะ
เดี๋ยวออกบ้าน9 โมงตอนนี้ก็8:30 นแล้ว <laughs> 8:30 นแล้ว เดี๋ยวพี่หนุ่ยไปส่ง
อืม
วินรถตู้แล้วก็ไปต่อรถทัวร์สมบัติทัวร์ <laughs> นี่แม่เดินมาแล้วแม่เดินมาแล้ว
เออ
แม่มาหาแว่นตา
มาแล้ว
นี่ไงเดินมาแล้วหาแว่นตา
สาม
ไป3 วันเดี๋ยวรีบกลับนะ
6 7 8 9
สวัสดีค่ะ
กลับวันที่เก้าวันที่เก้า
เดินทางปลอดภัยค่ะ
กลับวันที่เก้า
กลับ28ถึงเช้า29สวัสดีค่ะ